คือมีรถที่ลูกค้าเคย wrap กับเราไปนะครับเป็นเวลา2 ปีครึ่งฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการลอกออกทั้งคันนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าสีเดิมก่อนที่จะมา wrap ครับว่ายังอยู่ดีปกติไหม สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับที่ร้าน Zean Wrap นะครับวันนี้ก็คือมีรถที่ลูกค้าเคย wrap กับเราไปนะครับตัวนี้นะครับ wrap ไป2 ปีครึ่งก็วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการลอกออกทั้งคันนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่ายังอยู่ดีปกติไหมแต่เรามีลอกไปบางส่วนแล้วครับนี่นะครับก็คือมีลูกค้ามีการไปเฉี่ยวชนมาบ้างมันก็จะมีรอยบุบจากตรงนี้มาบ้างแต่ตัวสีรถนะครับตัวฟิล์มเนี่ยกันรอยได้ดีเลยก็คือไม่มีเรื่องของรอยเลยแต่มีแค่รอยบุบเดี๋ยวเรามารอชมนะครับว่าพอลอกเสร็จแล้วเนี่ยกับวันแรกที่ลูกค้าออกรถป้ายแดงมาเนี่ยมันยังเงาเหมือนเดิมไหม ครับอันนี้ก็คือเป็นเครื่อง steam ความร้อนนะครับเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นพวกลอกกันชนเนี่ยหรือว่าลอกทั้งคันเนี่ยผมว่าควรใช้เพราะว่าตัวนี้มันทำให้เหมือนลักษณะของไดร้อนเพราะว่าเวลาเราลอกเนี่ยฟิล์มพวกนี้ครับเวลาโดนความร้อนเนี่ยเขาจะยืดหยุ่นสูงแล้วเวลาลอกมันจะลอกง่ายมาก นะครับ คือไม่อยากให้ใช้เป็นไดร้อนเพราะว่าบางทีเนี่ยไดร้อนถ้าเราเป่าจี้มากเกินไปเนี่ยมันมีโอกาสทำให้สีตรงนี้มันละลายพอละลายเนี่ยเวลาลอกออกเนี่ยสีมันมีโอกาสหลุดให้เราใช้แบบนี้เลย นะครับลอกง่ายนะ ผมขีดไปตามนี้เลย นี่ครับเนี่ยแล้วคราบกาวเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยผมถูไม่มีคราบกาวเนี่ยผมขีดให้ดูเนี่ยไม่มีกาวเลย กันนี่นะครับตอนนี้เราทำได้การลอกฟิล์มออกหมดทั้งคันแล้วนะครับก็คือสีไม่มีเสียหายเลยก็คือติดมา2 ปีครึ่งไม่มีเสียหายเลยแต่คราบที่เห็นคือเดี๋ยวเราต้องเตรียมผิวเพื่อจะติดเข้าไปใหม่ครับก็ตอนนี้ก็คือรถไม่มีตรงไหนที่มีสีหลุดเลยแต่มีแค่รอยเดิมที่อย่างบอกแหละว่าเขาชนมาก็เลยอาจจะต้องเก็บรอยบุบให้นอกนั้นคือไม่มีรอยอะไรเลยครับก็คือสะอาดเหมือนเดิมเลยเหมือนวันแรกที่มาเลยครับผม